สวัสดีค่ะ ยุพาไปอินโดนีเซียนะคะ ทริปนี้มีการนั่งรถไฟไปรีวิวกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขึ้นเครื่องไปก่อน วันนี้เหนื่อยมากหลังจากเดินทางมาเข้าที่พักก่อนแล้วเจอกันค่ะ โอ้แน่นอนค่ะว่าในส่วนของจาการ์ตานั้นเหนือใต้กลางออกตกใหญ่บึ้มมาก แต่เราจะไปที่ภาคกลางค่ะ แล้วก็จุดที่ไปคือกัมบรี สถานีรถไฟกัมบรีก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะแทนแทนนี่เลยเรามาถึงแล้วนะคะ ภายในก็ประมาณนี้เลยค่ะ ทางเราเนี่ย booking ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปกดตั๋วออกจากเครื่องกันค่ะ อ่ะมาที่ตู้อัตโนมัตินะคะสามที่นั่งเช็คก่อน นี่ค่ะได้ออกมาแล้ว และนี่ก็คือจุดที่จะต้องไปเช็คนะคะ เตรียมพาสปอร์ตของคุณให้ดีแนบกับตั๋ว แล้วก็ตอนช่วงที่ไปเนี่ยอย่าลืมโชว์ด้วยนะคะว่าเราฉีดวัคซีนแล้วอ่ะมาเช็คตารางกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ชานชาลาไหนยังไง โอ้มีเวลาว่างไปซื้อของกินนิดหน่อย เตรียมขึ้นไปบนรถไฟกันดีกว่าค่ะ survey ดูสิเขามีอะไรบ้าง อืมเครื่องดื่มก็น่าสนใจ เดี๋ยวซื้อไปสักหนึ่ง ขนมล่ะกรุบกรุบกรอบกรอบเอาอะไรดีล่ะ นึกไม่ออกเอาอันนี้แล้วกันเนาะดูทรงแล้วจะกินง่าย แต่นี่ล่ะมาสะดุดตากับพวกขนมท้องถิ่นของเขา ต้องแนมด้วยพริกด้วยนะเออ ทักซากานะคะนี่ก็คือขบวนรถไฟของเราที่มาจอดรออยู่แล้ว อันนี้เป็นตู้ชั้นสองของเราเลือกชั้นหนึ่งก็ไปอีกไปด้านหน้าเลย ภายในของชั้นหนึ่งค่ะก็จะแยกเป็นเหมือนข้อข้อแคปซูลนะคะของแต่ละท่านเก็บกระเป๋าเรียบร้อยเดี๋ยวมาสำรวจดูค่ะว่าที่นั่งของเราเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยเขาก็มีตู้เก็บของด้วยมีกระจกมีที่ชาร์จแบตพร้อม แล้วก็แจกนี่ค่ะผ้าปิดตาให้นอนกันไป แล้วก็มีโอ้โออะไรเนี่ย snack box หรอ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะว่าข้างในเป็นอะไร ตรงช่องนี้คืออะไรอ่าก็เป็นโต๊ะนั่นเองนะคะ แบบสไตล์คลาสสิกมากๆเป็นไม้อึ๊บ ดึงออกมาก็ใช้มือเดียวเนาะ อีกมือหนึ่งถ่ายอยู่ก็ยากนิดนึง เดี๋ยวเรามากินอาหารบนโต๊ะนี้ค่ะ ไปสำรวจห้องน้ำกันดีกว่า นี่เลย ก็คล้ายๆกับบนเครื่องแต่ว่ามีความสั่นเล็กน้อย สะอาดสะอ้านนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ มีพนักงานคอยเปิดปิดประตูให้ด้วยนะ ระหว่างที่จะออกจากขบวนมาที่ห้องน้ำ เอาล่ะ พร้อมแล้วก็ออกนอกจาการ์ตามุ่งหน้าไปยังอีกเมืองหนึ่งค่ะ ใช้เวลาตั้งหกชั่วโมงกว่าๆ โอ้ อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ แล้วก็ตู้หนึ่งเนี่ยก็เห็นอะไรก่อน เสียงรถไฟมาก่อนก็ได้ยินเลย ปรับที่นั่งค่ะ พร้อมนอน แต่อันนี้ก็คือแค่สำรวจนะว่าเป็นยังไง อ่า มาดูค่ะว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรเราบ้าง ขนมหนึ่ง สอง พุดดิ้ง หนึ่ง แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ กินบ้างไม่กินบ้างก็แล้วแต่เลยนะคะ เก็บไว้มื้อหน้าก็ได้ เนาะ แต่สั่นอย่างนี้เลย ก็คือ บางทีเราก็เตรียมพร้อม สำหรับ Air Condition แต่ว่าก็ไม่สามารถนอนได้ เพราะว่ามันก็สั่น อ่ะ ถึงเวลาเขาก็เดินมาเสิร์ฟข้าวนะคะ นั่นก็คืออะไร นาซิโกเร็งข้าวผัดประจำชาตินั่นเองค่ะ ก็อ่ะ เติมพลังก่อนนะคะ ยังมีเวลาอีกมากเลยทีเดียว ด้วยความที่รถมันก็สั่นเนาะ เราก็นั่งมองวิวไปละกัน ตอนนี้ก็ออกมา สี่ ชั่วโมงกว่าแล้ว ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ ก็เพลิดเพลินชมธรรมชาติรอบตัวบ้างค่ะ พอออกต่างจังหวัดมาแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า เออ บ้านเมืองเขาสวยสะอาด แล้วก็กรีนใช้ได้เลยทีเดียว เนื่องจากว่าประเทศเขาก็เป็นประเทศใหญ่ แล้วก็เป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนกันน่ะนะคะ เนี่ย เสียงขนาดเนี้ยรถไฟวอดวอดตลอดเวลา มันจะหลับได้ยังไงล่ะคุณ ถึงแล้วค่ะ สถานีปลายทางของเรานะคะ ก็เกือบจะสุดสายนะคะ แต่ว่าเรามีบ้านญาติอยู่ที่นี่ค่ะ กุโดรโจ นี่ค่ะ ปลายทางก็เดินไป ดักเด็กดักเด็กข้ามทางสะอาดสะอ้านดีนะคะ สถานีรถไฟของบ้านเขา แล้วรถไฟก็วิ่งต่อไปยังสถานีหน้า ซึ่งเป็นสถานีปลายทางที่ยกจาก นี่แหละ ป้ายทางออก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับการเดินทางทริปนี้ที่มาลงที่นี่นะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวบุโรพุโทอย่าลืมกด subscribe กันไว้ล่ะ